Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. จะบัง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. พี่ตบมือร้องเป็นเพลงได้
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
อยู่อ้าวเป้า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 เอาเอาก้มใหม่ก้มใหม่อ่ะทำท่าทำท่าก้มเด้อ
ครับ
อีกอีกเอาใหม่เอาใหม่เอาอีก
ขอบคุณค่ะ
จูนมาก้มแม่จูนเร็วเร็ว
ไปกินเชอรี่หน่อย
น้องจูน
หนึ่งสองสาม
น้องจูนค่ะ ขอบคุณ
เ
ขอบคุณค่
จูน
ออ
ะ
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดสิ่งประเสริฐและบันดาลดังฝัน
เห็นบอ
ทำไมเชอรี่
เสือความบ่บัดนี้
ความตั้งใจจิตแจ่มใสสุขสันต์ทุกวันคืน
รสชาติแปลก
ไปใกล้ๆจูน
ขอให้น้องจูน
ๆแบบแบบกินขนาดจังเลยอะ
และครอบครัวร่ำรวยเงินทองปรากฏแห่งยศศักดิ์มีคนรักมากมายหลายแดนอื่น
มันเป็นเยลลี่อะ
งานสิ่งใดเลิศล้ำอย่าก้ำกลืน อายุยืนชื่นตลอดปลอดโรคภัย Happy birthday to
เด้ ว่าแล้วเห็นบ่ว่าแล้ว